สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KKP Focus นะคะ รู้ลึกรู้ทันการลงทุนโดยกลุ่มธุรกิจการเงิน Kiatnakin Phatra ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันเจี๊ยบอรดาเผ่าวิบูลย์แล้วก็ดรออสตินปิยศักดิ์มานาสันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้ประเด็นหลักที่เราคุยกันก็คือเรื่องของ เอส เอ็ม อี
ใช่ค่ะ เอส เอ็ม อี นี่เราเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ภาครัฐเองก็ให้การสนับสนุนเต็มที่
ครับ
เพราะอะไร เพราะว่าเขาถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของการเติบโตของประเทศเลยทีเดียวค่ะ
อืม อ่าใช่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดเศรษฐกิจนะครับที่ที่เป็นของ เอส เอ็ม อี ที่ใหญ่ถึงประมาณ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดยรวมนะฮะตัวจำนวนเขาก็เยอะประมาณ
ค่ะ
สองจุดเจ็ด ล้านราย สองจุดแปด ล้านรายประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำคัญที่สุดคือเป็นแหล่งของการจ้างงานถึง
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานทั้งหมดในประเทศเนี่ยอยู่ที่เขาด้วยครับ
มากมายทีเดียวนะคะ แต่ว่า เอส เอ็ม อี เนี่ย ถ้าเกิดดูแล้วจุดเด่นของเขาคือเวลาเศรษฐกิจโตเศรษฐกิจดีเนี่ย เขาจะเติบโตแบบก้าวกระโดด
อ่าใช่
แต่ถ้าเวลาเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยจะเติบโตเนี่ย
ครับ
เขาคือด่านแรกที่รับเลยนะคะ
อ่าใช่ เพราะสาเหตุหลักๆของเขาก็คือเรื่องของสายป่านที่ของเขาค่อนข้างสั้นนะครับผมไม่เหมือนกับธุรกิจรายใหญ่ที่สามารถที่ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายฉะนั้นภาพที่เห็นเลยเมื่อปีที่แล้วที่เศรษฐกิจค่อนข้างซึมเศร้านิดหนึ่งนะฮะในประเทศเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับผมจะเห็นยอด
ใช่ค่ะ ค่ะ
loan growth หรือว่าอัตราการขยายตัวสินเชื่อที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยลดลงเหลืออยู่ประมาณตัวเลขตัวเดียวนะฮะจากเมื่อสองสาม
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยอยู่หลักโตสองหลักเลย
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็ค่อยลงนะสาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแบงก์หรือธนาคารพาณิชย์เนี่ยสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเริ่มระวังคุมเข้มมากขึ้นเพราะว่าเรื่องของ
อืม ค่ะ
เอ็น พี แอล ที่เริ่มสูงขึ้นนะครับผมไอ้ประเด็นเหล่านี้ก็เลยทำให้เป็นเป็นเป็นจุดของเขานะฮะจุดที่เขาอาจจะต้องต้องระมัดระวังแต่ในปีนี้สัญญาณเศรษฐกิจเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นในสองเดือนแรกนี้นะครับผมรวมไปถึงทิศทางในเรื่องของโครงการภาครัฐที่
ค่ะ
มีสัญญาเต็มที่แล้วแล้วว่าปีนี้น่าจะมาแน่ๆนะครับผม
<laughs>
รวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
ภาพต่างๆที่เริ่มเห็นยอดนักท่องเที่ยวมากขึ้นการส่งออกมากขึ้นภาพพวกนี้ก็น่าจะทำให้เรื่องของ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นด้วยครับผม
ค่ะถ้าเกิดภาพรวมเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะ สัญญาณเริ่มจะมาแบบนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ เอส เอ็ม อี ขาดนั้นก็คือเงินทุนในการที่จะเติบโตต่อไปนะคะวันนี้เนี่ยเรามีทั้งสองมุมมองมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
อ่าถูกต้อง ครับ
มุมมองแรกเป็นภาพรวม เอส เอ็ม อี มุมมองที่สองเป็นเรื่องของการขอสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ด้วยมีหลากหลาย
อืม
Product ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่สามารถตอบโจทย์ได้ แต่วันนี้เราเลือกมาผลิตภัณฑ์หนึ่งน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
วันนี้ทางรายการของเราค่ะ ได้เรียนเชิญคุณภัทรพงศ์รักตบุตรนะคะ ซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนมา แต่ว่าเรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหน พักกันก่อนสักครู่ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ